ยินดีต้อนรับกลับสู่ NK Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความหรูหราที่เหนือจินตนาการ นี่คือรถบ้านสุดไฮเอนด์จากบูกัตติทั้ง สี่ รุ่นในปี สองพันยี่สิบหก ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของ RV หรือรถบ้านไปอย่างสิ้นเชิง หลายคนอาจรู้จักบูกัตติในฐานะผู้ผลิตซูเปอร์คาร์ระดับไฮเปอร์ที่เร็วที่สุดในโลก แต่ตอนนี้พวกเขากำลังสร้างกระแสใหม่ ด้วยยานยนต์บ้านเคลื่อนที่สุดล้ำที่มอบทั้งความเร็ว ความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกที่ชื่อว่า บูกัตติ Horizon จี ที คันนี้คือคำจำกัดความใหม่ของความหรูหราในการเดินทาง ตัวถังภายนอกยังคงเอกลักษณ์กระจังหน้าแบบเกือกม้า ไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำเส้นสายตัวรถแอโรไดนามิกและใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ทำให้ทั้งเบาและแข็งแกร่งล้ำสมัย ด้านข้างมีช่องระบายอากาศดีไซน์ล้ออัลลอยสุดโฉบเฉี่ยวพร้อมปีกโซล่าที่กางออกได้ภายในรถคุณจะพบกับงานฝีมือระดับศิลปะ หนังแท้และอัลกันตาร่าที่ตัดเย็บด้วยมืออย่างประณีตระบบไฟแอมเบียนแบบปรับแต่งได้ห้องนั่งเล่นรวมเข้ากับครัวอัจฉริยะที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าจากมิวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบซ่อนและระบบเก็บของอัตโนมัติ ห้องนอนมีเตียง king size หมุนได้พร้อมระบบนวดสี่มิติและการควบคุมอุณหภูมิด้วยไบโอเมตริกส์ห้องน้ำก็คือระดับ First Class พร้อมฝักบัว rain shower อุปกรณ์สีทองและระบบกลิ่นหอมอัตโนมัติ สมรรถนะก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้เครื่องยนต์ วี แปด ไฮบริดร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พลังถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในไม่ถึง ห้า วินาทีมาพร้อมระบบกันสะเทือนอัจฉริยะ และการกระจายแรงบิดอัตโนมัติราคาคันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์หรือกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทสำหรับใครที่อยากได้ที่ร่อนที่กลายเป็นบ้านหรูเคลื่อนที่นี่แหละใช่เลย รุ่นที่สองคือบูกัตติทูลัก เอ็กซ์ รถบ้านสำหรับสายท่องเที่ยวไฮเทคภายนอกดูเหมือนเรือยอชต์ล้ำยุค ด้านหน้ากว้างพร้อมไฟหน้าแบบเมทริกและระบบแอโรไดนามิกอัตโนมัติ ล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วพร้อมโลโก้บูกัตติหมุนได้ตลอดเวลา ภายในรถตกแต่งแนวมินิมอลแบบสแกนดิเนเวีย ด้วยไม้โอ๊กสีขาวพื้นผิว matte และหลังคากระจกแบบพาโนรามาที่ปรับความทึบได้ด้วยระบบไฟฟ้า ระบบควบคุมด้วยเสียง เอ ไอ ช่วยให้คุณสั่งเปิดไฟเปลี่ยน layout หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนภาพศิลปะบนผนังได้ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ในห้องนั่งเล่นและพื้นที่สปาส่วนตัวพร้อมพื้นอุ่นและระบบกลิ่นหอมธรรมชาติ ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดไฮโดรเจนไฟฟ้ากำลัง แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าเด่นเรื่องระยะทางวิ่งกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหรือเติมเชื้อเพียงครั้งเดียว ราคาอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเหมาะกับคนที่รักการเดินทางไกลแบบหรูหราไม่เน้นแรงจัด รุ่นที่ สาม คือบูกัตติสกี้โวยาเช่ ยี่สิบหก เอ็กซ์ สุดยอดนวัตกรรมแห่งอนาคตภายนอกดูราวกับยานอวกาศกระจกเปลี่ยนระดับความโปร่งได้ ปีกข้างมีไฟเรืองแสงแนวตั้งตัวรถติดตั้งแผงโซล่าทั่วทั้งคัน แต่จุดเด่นที่สุดคือภายในเพราะเพดานเป็นโดมกระจกสำหรับดูดาวแบบเปิดได้ ห้องคนขับดีไซน์เหมือนห้องนักบิน พร้อมหน้าจอควบคุมรอบทิศทางระบบ เอ ไอ ระบุใบหน้าเพื่อปรับฟังก์ชันตามผู้ใช้งาน เฟอร์นิเจอร์แบบโมดูลเปลี่ยนรูปได้ตามโหมดการใช้งาน ระบบเสียงรอบทิศแบบไฮเทคพร้อมจอ Ultra สิบสอง เค เพื่อความบันเทิงขั้นสุดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้แรงม้า หนึ่งพัน แรงม้าพร้อมระบบ cruise ที่ช่วยขับอัตโนมัติในบางเส้นทาง มีระบบชาร์จไร้สายรองรับระยะทางประมาณ แปดร้อย ไมล์ราคาสูงถึง เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์หรือราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทและผลิตเพียง สิบ คันทั่วโลกเท่านั้น สุดท้ายรุ่นที่หรูหราที่สุดคือบูกัตติรอยัลเอวิซีโมบายคันนี้คือการย้อนรำลึกถึงบูกัตติรอยัลรุ่นคลาสสิกในอดีตดีไซน์ภายนอกสง่างามตัวถังยาวพร้อมกระจังหน้าเพชรดีไซน์หรูและตกแต่งด้วย rose gold สีพ่นแบบนาโนหลายชั้นทำให้เงางามตลอดเวลา ภายในเงียบสงบราวกับอยู่ในพระราชวังพื้นหินอ่อนห้องอาหารส่วนตัวกระจกสไตล์อาร์ตเดโคพร้อมตู้แชมเปญแบบซ่อนระบบแสงไฟจำลองจากโคมไฟระย้าในปารีสพื้นที่คนขับแยกออกจากห้องโดยสารอย่างสิ้นเชิงเพื่อความเป็นส่วนตัว เครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก แบบเดียวกับชิรอนแม้ปรับให้วิ่งเรียบขึ้นแต่ยังให้พลัง หนึ่งพัน แรงม้ามีระบบกันสะเทือนแบบ สาม ชั้นระบบลดเสียงจากล้อและระบบสแกนชีวภาพเพื่อเข้ารถพร้อมทางเลือกติดตั้งลานจอดเฮลิคอปเตอร์และสำนักงานดาวเทียมส่วนตัว ราคาคันนี้สูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ถือเป็นพระราชวังเคลื่อนที่ที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะชอบความเร็วสปอร์ตของ Horizon จี ที ความล้ำของ Touareg X ความอนาคตของสกี้โวยาเช่หรือความคลาสสิกของ Royal เอ วี ซี รถบ้านทั้ง สี่ คันจากบูกัตติในปี สองพันยี่สิบหก ได้เปลี่ยนมาตรฐานของรถบ้านหรูไปตลอดกาล อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่า ถ้าเลือกได้หนึ่งคันโดยไม่ต้องจ่ายเงินคุณจะเลือกคันไหน หากชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง NK Auto Review และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปที่เราจะพาคุณไปสัมผัสยานยนต์หายากที่สุดในโลกแบบเจาะลึก